อยามาหังสัมมาสัมพุทธังขกวันตงังสนังคัโตปิมินาะกา,าเรณนะตังขกวันตังอภิปูชยามิาพระเจ้าบูชาบัดน,นี้ซึ่งพระภูมิพระภาคผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพระเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกได้จริงด้วยสตารณีเจ้าคุณพระมงคลเทพยามา หรือหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านเกิดเมื่อวันที่10ตุลาคมพุทธศักราช2427ตรงกับวันศุกร์แรม6ค่ำเดือน11ปีวอกตรงกับจุลศักราช2446ณบ้านเพอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีท่านเป็นบุตรของนายเงินและนางสุดมีแก้วน้อย เมื่อไว้เด็กท่านศึกษาหนังสือกับพระภิกษุนาชายของท่านที่วัดสองพี่น้องเมื่อเสร็จจากการศึกษาแล้วท่านก็จะมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายโดยบรรทุกข้าวมาขายแก่โรงสีในกรุงเทพต่อมาบิดาท่านได้เสียชีวิตลงท่านก็ยังคงทำหน้าที่แทนและรับผิดชอบในกิจการต่าง โดยเกิดทารรมาสังเวชขึ้นในใจว่าการหาเงินเลี้ยงชีพนั้นลำบากบิดาของเราก็ทำมาอย่างนี้ต่างไม่มีเวลามาว่ากันทั้งนั้นถ้าใครไม่รีบหาให้มั่งมีก็เป็นคนชั้นต่ำไม่มีใครนับหน้าถือตาเข้าหมู่เพื่อนบ้านก็อับอายไม่เทียมหน้าเขาบรรพชนต้นสกุลก็ทำมาอย่างนี้จนถึงบิดาเราและก็เราในบัดนี้ ก็คงทำอยู่อย่างนี้ก็บัตรนี้บรรพชนทั้งหลายก็ตายไปหมดแล้วแม้เราก็จะตายเช่นกันเราจะมัวสแสวงหารั์อยู่ทํำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้บวชด,ดีกว่าเมื่อได้โอกาสท่านก็จุดธูปเทียนบูชาพระอธิษฐานว่าเราขออย่าได้ตายเสียก่อนเลยขอให้ได้บวชเสียก่อน เมื่อบวชแล้วจะไม่ลาสิขาขอบวชไปจนตลอดชีวิตขณะนั้นท่านอายุได้สิบเก้าปีท่านพยายามทำงานอย่างหนักเนื่องจากมีจิตเป็นห่วงมารดาจึงขมักขม้นทำงานสะสมทรัพย์จนมีเงินเป็นจำนวนมากเพื่อให้มารดาสามารถใช้ไปได้จนตลอดชีวิต และท่านได้อุปสมบทในช่วงต้นเดือน8ดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2449เวลานั้นท่านอายุได้22ปีณวัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีฉายาว่าจันทสโรอุปสมบทแล้วได้จำวัดอยู่ที่วัดสองพี่น้อง1พรรษา แล้วเดินทางมาจำพรรษาที่วัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยต่อท่านเดินทางไปศึกษาในสำนักต่างๆอยู่หลายปีต่อจากนั้นท่านก็มุ่งธรรมาปฏิบัติเริ่มจากอ่านตำราก่อนโดยมากใช้วิสุทธิมักท่านศึกษาตามแบบแผนเพื่อจับเอาหลักให้ได้ก่อนประกอบกับศึกษาทางปฏิบัติ กับอาจารย์ได้ผ่านอาจารย์มามากเช่นเจ้าพระคุณพระมงคลเทพมุนีหมุยพระครูยานวิรัตวัดพระเชตุพนพระอาจารย์ศินวัดละครธรรมพระอาจารย์ปลื้มวัดเขาใหญ่ใครว่าดีที่ไหนท่านจะไปศึกษาหมดควบคู่กับการบัตรต่อมาสมเด็จพระวรรณรัตวัดพระเชตุพน ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญในยุคนั้นวัดปากน้ำเป็นวัดอารามหลวงวัดหนึ่งในอำเภอนั้นว่างเจ้าอาวาสลงพระคุณท่านหวังจะอนุเคราะห์ให้หลวงพ่อสดให้มีที่อยู่เป็นหลักฐานโดยให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสมิต้องเร่ร่อนไปที่ไหนอีกแรกๆท่านไม่ยอมแต่แล้วท่านก็ต้องยอมเป็นเจ้าอาวาส ด้วยเหตุผลของสมเด็จพระวรรณรัตน์ในพุทธศักราช2,459หลังจากที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดปากน้ำแล้วมีเหตุการณ์มากมายอีกสักครู่เรามาร่วมเปิดบันทึกตำนานของหลวงพ่อสดต่อพักโฆษณาสักครู่ครับ เมื่อหลวงพ่อสดท่านได้รับตําแหน่งเจ้าอาวาสแล้วสภาพของวัดปากน้ำในสมัยนั้นทุกอย่างไม่เรียบร้อยมีสภาพกึ่งวัดร้างงานเบื้องต้นของหลวงพอ่อได้ประชุมภิกษุสัมมนเนรที่อยู่เดิมและมาใหม่โดยท่านให้เจ้าอาวาสและปรับความเข้าใจแก่กันว่าเจ้าคณะอำเภอส่งมาเพื่อรักษาวัดและปกครอง ตักเตือนว่ากล่าวผู้อยู่วัดโดยพระธรรมวินัยอันจะให้วัดเจริญขึ้นได้ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและเห็นอกเห็นใจจึงจะทำความเจริญได้ฉันมาอยู่วัดปักนามจะพยายามตั้งใจประพฤติให้เป็นไปตามแนวพระธรรมวินัยพวกพระเก่าๆจะร่วมกันทําก็ได้หรือจะไม่ร่วมด้วยก็แล้วแต่อัธยาศัยฉันจะไม่รบกวน ด้วยอาการใดๆเพราะถือว่าทุกคนรู้สึกผิดชอบในตัวเองดีแล้วซึ่งเป็นโอวาทที่ท่านได้ให้แก่พระภิกษุสมนนัมมเนนเมื่อไปปกครองที่วัดปากน้ำเป็นครั้งแรกแรกๆนั้นเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษารบกวนวัดมากชวนกันมาเอะอะในวัดและยิงนกเล่นเป็นภัยแก่วัดครั้นจะตักเตือนว่าก,กล่าว ก็ไม่แน่ว่าจะเกิดความราบรื่นเพราะชาวบ้านแถวนั้นยังไม่เกิดความนิยมในตัวท่านต่อมาท่านได้ให้การศึกษาแก่นักเรียนจำนวนนับจากจำนวนนับสิบเป็นจำนวนร้อยให้ได้รับการศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนผู้ปกครองเด็กจึงเห็นบุญคุณของท่านเริ่มมีความศรัทธาภาวะของวัดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ กิจการของท่านอยู่ในความเพ่งเล็งของประชาชนเป็นที่ภาคภูมิของท่านนักท่านพูดว่าดอกไม้ที่หอมไม่ต้องเอาน้ำหอมมาพรมก็หอมเองใครจะห้ามไม่ได้ซากศพไม่ต้องเอาของเหม็นมาละเลงใส่ก็เหม็นแสดงกลิ่นศพให้ปรากฏปิดกั้นไม่ได้เพราะการขาดแคลนการบริโภคเป็นประจำ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านจึงคิดวิธีแก้ไขโดยวิธีเลี้ยงพระภิกษุสามเณรทั้งวัดโดยท่านรับภาระทั้งสิน้นท่านเคยพูดว่ากินคนเดียวกินไม่พอกินหลายคนกินไม่หมดพวกแกคอยดูสำเร็จแน่ท่านจึงจัดโรงครัววัดขึ้นเพื่ออุปการะแก่ผู้ปฏิบัติธรรมท่านได้ปฏิบัติการเลี้ยงพระมาตั้งแต่ พุทธศักราช2,459จนในปัจจุบันการเลี้ยงพระก็ยังคงมีอยู่ในขณะที่ท่านหลวงพ่อวัดปากน้ำยังคงดำเนินการพัฒนาวัดปากน้ำนั้นได้เกิดเรื่องอาชญากรรมขึ้นในวัดวันนั้นพระกรมลสิทธิ์ที่ถูกใจท่านในด้านการเทศนาโดยใช้ปฏิพานได้เทศเรื่องการกรรมฐานท่าน หลวงพ่อก็นั่งฟังอยู่เมื่อเสร็จประมาณ20นาฬิกาท่านก็กลับที่พักของตนได้มีผู้ลอบสังหารหลวงพ่อวัดปากน้ำที่หน้าสลาการประเรียนขณะที่ท่านออกมาจากสาลาจะกลับกุฏิคนร้ายได้ใช้ปืนยิงถูกกีวรท่านสองรูและก็ยิงในพร้อมโยมอุปถามผู้ติดตามหลังทะลุที่ปากและแก้มบาดเจ็บสาหัส ถึงไม่ตายแต่ตัวหลวงพ่อก็ไม่มีบาดแผลใดๆตำนานต่างๆของหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำยังไม่จบครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปประเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อหลังโคตณนาสักครู่ครับ หลังจากที่ท่านหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านได้แคล้วคลาดจากการที่มีผู้รอบสังหารแล้วท่านได้จัดสร้างตั้งใจจะสร้างโรงเรียนถาวรขนาดใหญ่และในที่สุดท่านก็ได้สร้างโรงเรียนทันสมัยขึ้นในบริเวณวัดปากน้ำเป็นตึกสามชั้นทันสมัยและตกแต่งอย่างดีมีเครื่องมืออุปกรณ์การศึกษาครบบริบูรณ์ ชั้นบนเป็นห้องโถงเพื่อศึกษากรรมาฐานท่านได้ใช้สถานที่นี้สอนธรรมกายซึ่งท่านได้บอกว่าธรรมกายนั้นเป็นคำที่แปลกหูคนเอามากๆเพราะเป็นชื่อที่ไม่มีใครสนใจผู้ไม่ทันคิดเหมาเอาว่าหลวงพ่อท่านอุตริบัญญัติขึ้นมาเองข่าวนี้ทราบถึงหลวงพ่อท่านเหมือนกันแต่ท่านก็ยิ้มรับ หลวงพ่อท่านกลับพูดว่าน่าสงสารที่ผู้คนที่พูดไปอย่างไร้ภูมิเพราะธรรมกายนั้นเป็นการปฏิบัติตามหลักพระกรรมฐานอันเป็นปฏิปทาสูงสุดในพระพุทธศาสนาถ้าการปฏิบัตินั้นเข้าขั้นปรมัตผู้ปฏิบัติก็ย่อมเข้าถึงอมตะสุขแม้ยังเข้าไม่ถึงขั้นปรมัตก็ยังอำนวยผลแก่ผู้ปฏิบัติ ให้มีกายวาจาใจสงบระงับอันผู้ปฏิบัติเข้าถึงธรรมย่อมมีกายวาจาใจไกลจากโลกโกรธหลงเป็นบุคคลคงที่ต่อหลักธรรมไม่ก่อกร,รรมทำเวรการปฏิบัติของคณะกรรมฐานวัดปากน้ำแพร่ปรากฏไปแทบทุกจังหวัดยิ่งกว่านั้นธรรมกายยังแสดงธรรมานุภาพ ยังภาคพื้นยุโรปจนชาวยุโรปเกิดความศรัทธาและในปีพุทธศักราช2497ศาสตราจารย์วินเลียมอาจารย์มหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอนได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัตินวัดปักน้ำเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหลวงพ่อท่านก็ได้อบรมจนเข้าใจในพิธีและเรียนธรรมปฏิบัติฝึกหัดพระ กรรมาฐานและยังอุปสมบทให้ซึ่งต่อมาก็ได้มีชาวต่างประเทศที่เลื่อมใสศรัทธาในธรรมกายจนมาถวายตัวเพื่ออุปสมบทอีกถึงสามคนในพุทธศักราช2,500ท่านหลวงพ่อสดท่านได้เลื่อนสมณศัตว์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพมีพระทินานามว่าพระมงคลเทพมุนี ต่อมาท่านได้อาพาธเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงในเดือนมีนาคมนอกจากโรคดังกล่าวแล้วยังมีโรคไส้เลื่อนกำเริบขึ้นอีกเมื่ออาพาธ <S <S ได้ประมาณหนึ่งปีเศษวันหนึ่งท่านได้พูดว่าเจ็บคราวนี้ไม่หายไม่มียารักษาเพราะยาที่ฉันมีอยู่นี้มันไม่ถึงโรค ยาที่ฉันเข้าไปนั้นเหมือนมีแผ่นหินมารองรับไว้ไม่ให้ยาซึมเข้าไปกำจัดโรคได้ท่านบอกว่ากรรมมันบังไว้เป็นเรื่องแก้ไขไม่ได้แม้ขณะที่ท่านอาพาธท่านก็ยังให้พระภิกษุมานั่งสมาธิข้างๆท่านทุกวันเป็นงานที่หลวงพ่อท่านห่วงมากและท่านได้สั่งไว้ว่างานที่เคยทำอย่าได้ทิ้ง จงพยายามกระทำต่อไปและจัดเลี้ยงพระภิกษุสัมมาเนนดังที่เคยทำมาวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธกราช2,502สเวลา13สนาฬิกาหลวงพ่อท่านมีอาการหอบหมอบอกว่าท่านโลหิตในสมองแตกหมอไม่ยอมทำอะไรแนะนำเพียงแต่ว่าให้เอาถุงใส่น้ำแข็ง วางไว้บนศรีรษะท่านเวลานั้นพระภิกษุสัมมณเณรอุบาสกอุบาสิกาแน่นห้องตั้งมองหลวงพ่อด้วยน้ำตาหน้าสลดหมดความหวังใดๆพวกสิษย์ก็ยังห้อมล้อมท่านอยู่หลวงพ่อท่านนอนหลับตาท่านหอบทีๆค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านก็ค่อยๆแผ่วลง น้อยลงน้อยลงวิญญาณของหลวงพ่อท่านได้ทิ้งร่างกายอันทุกพลภาพนั้นไปด้วยอาการอันสงบขณะนั้นเป็นเวลาสิบห้านาฬิกาห้านาทีทุกคนหน้าตาสลดน้ำตาคลอบ้างทิ้งตัวลงกราบบ้างก็ยืนไหว แม้หลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำที่เคารพสักการะของสาธุชนมากมายท่านจะจากไปแล้วเป็นเวลานานแต่เปรียบเสมือนท่านยังคงอยู่ด้วยความศรัทธาแรงกล้าท่านก็ยังมีการแสดงให้เห็นทุกวันมีผู้คนจำนวนมากมาสักการะศพของท่านที่วัดปากน้ำและวัตถุมงคลที่ได้สร้างเป็นพระของขวัญ ก็เป็นที่นิยมแก่สาธุชนจำนวนมากและเป็นที่กล่าวขานมากมายเช่นพระของขวัญรุ่นหนึ่งชนิดเคลือบและไม่เคลือบพระของขวัญรุ่นสามเหรียญสองพัน 2500, ห้าร้อเหรียญถวายพัตตาหารนอกเหนือจากการสร้างพระแล้วเผยแพร่กรรมฐาน ก็ยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันพร้อมทั้งการเป็นพระนักพัฒนาของท่านก็ยังคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยมีพระเดชพระคุณธรรมธีรราชมหามุนีเจ้า,าวาดวัดปากน้ำรูปปัจจุบันเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำหลวงพ่อเป็นวิปัสสนาจารย์ หลวงพ่อสอนวิปัสนาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อมาอยู่วัดปักน้ำความจริงหลวงพ่อของเรานั้นสอนวิปัสนาตั้งนานมาแล้วก่อนที่จะมาอยู่วัดปักน้ำียได้ซ้ำไปหลวงพ่อวัดปักเมื่อมาอยู่วัดปักน้ำแล้วคุณพ่อก็สอนโดยไม่ไปไหนไม่ไปแรมคืนที่ไหนสอนอยู่ที่นี่ถ้านับตั้งใจเวลาที่หลวงพ่ออยู่วัดปักน้ำนี่ก็ประมาณ 45ปีในตลอดระยะเวลา45ปีนั้นหลวงพ่อสอนวิปัสนาโดยส่วนเดียวและหลังจากหลวงพ่อถึงแก่มลภาพร่วงลับไปแล้วนั้นบัดนี้34ปีคณะสิทธิ์ของหลวงพ่อก็ยังสอนสืบต่อกันมา,าวิปัสนาอันนี้ที่หลวงพ่อตั้งสอนและประกาศจนกระทั่งถึงบัดนี้อันนี้นับว่าเป็นอนุสณ์แห่งชีวิต ของหลวงพ่อ,อยางประเสริฐที่สุดทีเดียวครับหลังจากหลวงพ่อมรณภาพนะครับที่ท่านได้รักกบตําแหน่งมากแต่สมัยนั้นเลยหรือว่ายังมีอีกคนหนครับหลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้วสมัยนั้นก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆรนนาชปณณสิริมหาเถระสมัยนั้นซึ่ง พระองค์ดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระวรรณรัต์วัดประเทีดุคนพระองค์ได้มารักษาการเจ้าวาดวัดปักน้ำนี้อยู่ระยะหนึ่งเมื่อเป็นเวลาสมควรแล้วจึงได้แต่งตั้งอาตรมาเป็นเจ้าวาดต่อมาครับผมทราบว่าหลวงพ่อได้สร้างฐรนวัตถุแล้วก็ได้เผยแพร่ศาสนานะครับอยากให้หลวงพ่ออธิบาย ให้พวกลูกศิษย์ลูกคณทางบ้านนะครับได้ทราบบ้างว่าหลวงพ่อได้สร้างอะไรบ้างครับแล้วก็มีโครงการอะไรบ้างในอนาคตครับถาวรลวัตถุที่อาตมาได้ทําขึ้นก็เห็นจะต้องบอกว่าช่วยกันคือช่วยกันคณะศิษย์ของหลวงพ่อทั้งขวายบรรพีตทั้งควายเรือหัดส,สามัคคีลมเกลียวเป็นน้ําหนึ่งใจเดียวกันช่วยกันจับช่วยกันสร้างช่วยกันทํา ตั้งแต่หลวงพ่อถึงมรภาพมาแล้วอาจจะกล่าวได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ที่วัดปากน้ำนี้ก็เป็นของใหม่ซึ่งเห็นเป็นของใหม่และก็แปลกหูแปลกตาอันนี้เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อมรภาพแล้วทางนั้นนอกจากของเดิมที่มีอยู่คือโรงเรียนพระริธรรม